วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพระพุทธบาท ได้เข้าร่วมดำเนินโครงการสำนักงานสีเขียว โดยมีการดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆภายในสำนักงาน ให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด สร้างความตระหนักในการใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างรู้คุณค่า มีแนวทางในการจัดการของเสียอย่างมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ เครื่องใช้สำนักงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญต้องปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาในปริมาณที่ต่ำ โดยใช้กิจกรรมการสร้างการมีส่วนร่วมของบุคลากรภายในองค์กร ให้ดำเนินโครงการบนพื้นฐานของการลดค่าใช้จ่ายในสำนักงาน อย่างการใช้พลังงานไฟฟ้า น้ำประปา เชื้อเพลิง กระดาษ และอุปกรณ์สำนักงานอย่างคุ้มค่า และมีประสิทธิภาพ รวมถึงการสร้างสุขภาพอนามัยที่ดี มีการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในสำนักงาน ด้านอากาศ ฝุ่นละออง สารเคมี เชื้อโรคต่างๆ เพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของบุคลากร มุ่งสู่เป้าหมายการลดโลกร้อน และสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ให้เป็นองค์กรแห่งความยั่งยืน ด้านการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หมวดที่หนึ่ง การกำหนดนโยบาย การวางแผนการดำเนินงาน และการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง มีการกำหนดนโยบายสำนักงานสีเขียวของวิทยาลัย ประกาศณวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์จำรัสสารขวัญ ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพระพุทธบาท เป็นประธานคณะทำงานสิ่งแวดล้อม อีกทั้งมีการทบทวนทะเบียนกฎหมายให้เป็นปัจจุบัน และมีการประชาสัมพันธ์ให้บุคลากรทราบ ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น บอร์ดประชาสัมพันธ์ เว็บไซต์วิทยาลัย และกลุ่ม ไลน์ bcnpb วิทยาลัยได้มีการกำหนดขอบเขตพื้นที่ในการดำเนินการ Green Office ได้แก่ อาคารเรียน สอง และภายนอกอาคาร มีขนาดพื้นที่ประกอบด้วย พื้นที่ภายในอาคารเรียน สอง มีพื้นที่ขนาด สองพันแปดร้อยห้าสิบหก ตารางเมตร จำนวน สาม ชั้น ได้แก่ ห้องผู้อำนวยการ ห้องปฏิบัติงาน ห้องพักอาจารย์ ห้องเรียนภาคทฤษฎีและทดลอง ห้องประชุม ห้องควบคุมเทคโนโลยีสารสนเทศ ห้องเก็บอุปกรณ์ ห้องล้างภาชนะ และห้องสุขา พื้นที่ภายนอกอาคาร ขนาด ห้าร้อยเก้าสิบหก ตารางเมตร ได้แก่ พื้นที่สีเขียว สนามหญ้า บริเวณเสาธงและรูปหล่อพยาบาล รวมพื้นที่ทั้งหมด สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตร และมีบุคลากรปฏิบัติงานจำนวน ยี่สิบเก้า คน ทั้งนี้ วิทยาลัยได้ดำเนินการตามแผนการดำเนินงานสำนักงานสีเขียว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเป้าหมายการจัดการพลังงานและการใช้ทรัพยากร เพื่อลดปริมาณการใช้ไฟฟ้า น้ำมันเชื้อเพลิง น้ำ กระดาษ การปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพิ่มนวัตกรรมที่เกิดจากขยะรีไซเคิล และปริมาณของเสียที่นำกลับมาใช้ประโยชน์ ในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยได้จัดทำโครงการ แยก ลด เพิ่ม ได้แก่ แยกเส้นทางขยะ ลดปริมาณขยะทั่วไป เพิ่มนวัตกรรมจากขยะรีไซเคิล โดยปริมาณขยะทั่วไปลดลงร้อยละ สองจุดหกแปด ความถี่ของการแยกขยะไม่ถูกประเภท ลดลงกว่า สิบ ครั้งต่อเดือน และมีนวัตกรรมจากขยะรีไซเคิลจำนวน เจ็ด ชิ้น จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา วิทยาลัยมีปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจำนวน ศูนย์จุดสองห้า กิโลคาร์บอนไดออกไซด์ต่อคนต่อปี หมวดที่สอง การสื่อสารและการสร้างจิตสำนึก โดยมีแผนการจัดฝึกอบรมให้ความรู้และประเมินความเข้าใจตามหลักสูตรโครงการสำนักงานสีเขียวอย่างต่อเนื่อง โดยวิทยากรที่ผ่านการประเมินด้านสิ่งแวดล้อมสำนักงานสีเขียว มีผู้เข้ารับการอบรมคิดเป็นร้อยละแปดสิบ มีการรณรงค์สื่อสารให้ความรู้บุคลากร เพื่อสร้างความตระหนักในการใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างรู้คุณค่า ผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ บอร์ดประชาสัมพันธ์ เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก และ ไลน์ แอปพลิเคชันของวิทยาลัย ในส่วนของข้อเสนอแนะและความคิดเห็น วิทยาลัยได้จัดให้มีช่องทางการรับข้อเสนอแนะและข้อคิดเห็นด้านสิ่งแวดล้อม ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์วิทยาลัย สายตรงผู้อำนวยการ และช่องทางการแจ้งเหตุที่เกี่ยวข้อง กล่องรับข้อเสนอแนะและข้อร้องเรียน โทรศัพท์ อีเมล และ เฟซบุ๊ก เป็นต้น หมวดที่สาม การใช้ทรัพยากรและพลังงาน มีการกำหนดมาตรการประหยัดน้ำและสร้างความตระหนักในการใช้น้ำ เช่น ปิดก๊อกน้ำให้สนิทหลังเลิกใช้ ตรวจสอบการรั่วไหลของน้ำ รณรงค์ลดการใช้น้ำด้วยป้าย ประชาสัมพันธ์ และกำหนดระยะเวลาในการรดน้ำต้นไม้ เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา โดยเครื่องอัตโนมัติ และนำน้ำที่เหลือกลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้ง ผลการบันทึกข้อมูลการใช้น้ำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลดลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บรรลุค่าเป้าหมาย ปริมาณการใช้น้ำลดลงไม่น้อยกว่าร้อยละสอง ในบางเดือนที่มีปริมาณการใช้น้ำสูง สาเหตุส่วนหนึ่งอันเนื่องมาจาก มีการขอใช้ห้องประชุมในการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆ ทำให้มีผู้เข้าใช้บริการมากขึ้น มีการกำหนดมาตรการการใช้พลังงานไฟฟ้า และสร้างความตระหนักแก่บุคลากรดังนี้ ตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ติดป้ายแผนผังสวิตช์ไฟ เพื่อให้สามารถเปิดได้ตรงจุดที่ต้องการใช้งาน เปลี่ยนอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อชำรุด ผลการบันทึกข้อมูลการใช้ไฟฟ้า ปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ บรรลุค่าเป้าหมาย ปริมาณการใช้ลดลงไม่น้อยกว่าร้อยละสอง มาตรการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงในสำนักงาน ได้แก่ ศึกษาเส้นทางที่เหมาะสม ใช้รถยนต์คันเดียวกันในการเดินทางไปราชการพื้นที่ใกล้เคียงกัน เลือกเข้าร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ บำรุงรักษายานพาหนะอย่างสม่ำเสมอ ผลการบันทึกข้อมูลการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่บรรลุค่าเป้าหมาย โดยมีสาเหตุเนื่องมาจาก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดการเรียนการสอนเต็มรูปแบบ มีการจัดการอบรมในหลักสูตรต่างๆ และมีการขยายแหล่งฝึกภาคปฏิบัติหลายวิชาไปยังจังหวัดชัยภูมิ และจังหวัดนครราชสีมา ทำให้มีการใช้รถยนต์มากขึ้น ซึ่งเปรียบเทียบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีการจัดการเรียนการสอนบางส่วนแบบออนไลน์ เนื่องจากสถานการณ์โควิด การใช้ทรัพยากรอื่นๆ ได้แก่ กระดาษ หมึกพิมพ์ และอุปกรณ์สำนักงาน มีการกำหนดมาตรการและสร้างความตระหนักในการใช้กระดาษที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การเลือกใช้กระดาษรีไซเคิล โดยใช้กระดาษให้ครบทั้งสองหน้า ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารก่อนพิมพ์ทุกครั้ง เพื่อลดปริมาณการใช้หมึก และใช้วัสดุสำนักงานร่วมกัน ผลการบันทึกข้อมูลการใช้กระดาษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ บรรลุค่าเป้าหมายปริมาณการใช้ลดลงไม่น้อยกว่าร้อยละสอง การจัดประชุม มีการกำหนดห้องประชุมให้เหมาะสมกับจำนวนผู้เข้าร่วม ใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการส่งข้อมูล เพื่อเตรียมการประชุม และการประชุมทุกครั้งจะมีการเตรียมอาหารและเครื่องดื่มที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หมวดที่ สี่ การจัดการของเสีย จัดการของเสียโดยการคัดแยกขยะตามประเภทขยะที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมในสำนักงาน และมีการจัดวางถังขยะตามพื้นที่ต่างๆอย่างเหมาะสม พร้อมทั้งติดป้ายบอกประเภทขยะอย่างถูกต้อง และมีจุดทิ้งหน้ากากอนามัยแยกจากขยะชนิดอื่น มีการคัดแยกขยะและชั่งขยะทุกวัน มีรถขนขยะจากเทศบาลเมืองพระพุทธบาท เข้ามาเก็บขยะที่โรงคัดแยกทุกวัน มีการนำขยะรีไซเคิลกลับมาใช้ประโยชน์ ทำให้ปริมาณขยะลดลง โดยขยะรีไซเคิลที่นำกลับมาใช้ใหม่ คิดเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และขยะทั่วไป ปริมาณลดลงคิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับ หก เดือนแรก การกำจัดน้ำเสีย มีการกำหนดผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน พร้อมทั้งติดตั้งถังดักไขมันบริเวณอาคารเรียนหนึ่ง ชั้นหนึ่ง จำนวน สอง จุด และบริเวณอาคารเรียนสอง ชั้นสาม จำนวน หนึ่ง จุด กำหนดแผนผู้รับผิดชอบในการดูแล ตรวจสอบ ถังดักไขมัน ให้สะอาดและพร้อมใช้งานอยู่เสมอ หมวดที่ ห้า สภาพแวดล้อมและความปลอดภัย อากาศในสำนักงาน มีการควบคุมอากาศในสำนักงาน โดยมีแผนบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศ เครื่องพิมพ์เอกสาร มีการกำหนดผู้รับผิดชอบตามแผนการดูแลรักษา และบำรุงรักษาอย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีการจัดวางเครื่องถ่ายเอกสาร และเครื่องพิมพ์เอกสาร ให้ห่างไกลผู้ปฏิบัติงาน รวมถึงจัดทำที่ครอบเครื่องพิมพ์เอกสาร เพื่อลดการฟุ้งกระจายของฝุ่นละอองจากผงหมึก มีการควบคุมไอเสียจากรถยนต์บริเวณสำนักงาน มีการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ ให้ดับเครื่องยนต์บริเวณจุดจอดรถ วิทยาลัยของเราเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกิจกรรมรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ และติดป้ายสัญลักษณ์เขตปลอดบุหรี่ แสงในสำนักงาน มีการตรวจวัดความเข้มของแสงสว่างภายในสำนักงาน โดยเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพ ด้วยเครื่องมือที่มีใบรับรองมาตรฐานโดยผลการตรวจวัดความเข้มของแสงสว่างจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ จุด พบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่มีความเข้มของแสงสว่างเป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงแรงงาน และมีจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด จุดที่ต้องดำเนินการปรับปรุงแก้ไข ซึ่งขณะนี้ได้จัดทำแผนงานการปรับปรุงแก้ไขเรียบร้อยแล้ว และอยู่ระหว่างดำเนินการตามแผน ความน่าอยู่ของสำนักงานสีเขียว มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยการจัดสวนหย่อม ปลูกต้นไม้บริเวณหน้าอาคารเรียนสอง มีพื้นที่สำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจ พื้นที่ทำกิจกรรมส่วนรวมให้กับบุคลากร รวมถึงการนำต้นไม้ฟอกอากาศวางไว้ภายในสำนักงานและห้องน้ำ โดยมีการระบุผู้ดูแลรับผิดชอบอย่างชัดเจน มีการควบคุมสัตว์พาหะนำโรค โดยการกำหนดแนวทางการป้องกันในสำนักงานอย่างเหมาะสม ได้แก่ นกพิราบ หนู แมลงวัน แมลงสาบ ยุง โดยกำหนดให้พนักงานทำความสะอาด เก็บถุงขยะออกจากถังขยะในสำนักงานทุกวัน โดยเฉพาะขยะเปียก เศษอาหาร เพื่อป้องกันหนู แมลงวัน แมลงสาบ มาหาอาหาร และมีการปล่อยปลาหางนกยูงลงในอ่างบัว เพื่อป้องกันการขยายพันธุ์ของลูกน้ำยุงลาย การเตรียมความพร้อมต่อสภาวะฉุกเฉิน มีการอบรมดับเพลิงขั้นต้น และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟเป็นประจำทุกปี ปีละหนึ่งครั้ง โดยกลุ่มเป้าหมายคือบุคลากรและนักศึกษา รวมจำนวน ห้าร้อยสามสิบหก คน เข้ารับการอบรมคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดสามสาม มีการกำหนดเส้นทางหนีไฟ ธงนำทางหนีไฟไปยังจุดรวมพล มีการกำหนดทางออกฉุกเฉิน ทางหนีไฟ พร้อมมีป้ายแสดง มีการกำหนดจุดรวมพล ติดตั้งป้ายที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน มีการติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงที่เพียงพอต่อการใช้งาน โดยติดตั้งที่อาคารเรียนสองทั้งสามชั้น ชั้นละสองถัง ไม่มีสิ่งกีดขวางถังดับเพลิง และมีการตรวจสอบอุปกรณ์ดับเพลิงเป็นประจำทุกเดือน หมวดที่ หก การจัดซื้อจัดจ้าง จัดซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งนางสมใจสิงห์ป้อม หัวหน้าเจ้าหน้าที่ เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสินค้าที่มีคุณสมบัติเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยปริมาณการซื้อและสินค้าจะต้องระบุสลากสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมีการทบทวนวันหมดอายุการรับรองของสินค้า มีการแจ้งไปยังผู้ขายสินค้า เพื่อขอความร่วมมือในการสั่งซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การจัดทำรายงานในการจัดซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อเปรียบเทียบกับปริมาณการซื้อ หรือปริมาณมูลค่าสินค้าให้ผ่านเกณฑ์ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป มีการอบรมบุคลากรภายนอกให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถอธิบายแนวทางในการจัดการสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับงานของตนได้ มีการจัดทำแบบประเมินผลการทำงาน กรณีเป็นการว่าจ้าง ให้อยู่ประจำสำนักงาน ทำการประเมินอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ส่วนกรณีเป็นการว่าจ้าง ไม่อยู่ประจำสำนักงาน ทำการประเมินทุกครั้งเมื่อเข้าปฏิบัติงาน ในการเลือกใช้สถานบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วิทยาลัยมีการสำรวจแล้วพบว่าไม่มีโรงแรมที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการจัดการสิ่งแวดล้อม จึงพิจารณาสถานที่ใกล้เคียงสำนักงาน ตามแนวทางการปฏิบัติการจัดประชุมสีเขียว